สวัสดีครับฮวงจุ้ย by ณรงค์วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องตู้เซฟ บ้านหลังใดมีตู้เซฟ จะสร้างพลังดึงดูดทรัพย์เงินทอง จากภายนอกเข้ามาในบ้านของเรา จะแนะนำหลักเกณฑ์ที่สำคัญไว้สามหลักเกณฑ์คือ หลักเกณฑ์ที่หนึ่ง ลักษณะของตู้เซฟ หลักเกณฑ์ที่สอง ตำแหน่งที่ตั้งตู้เซฟ และหลักเกณฑ์ที่สาม เคล็ดลับฮวงจุ้ยกับตู้เซฟ ในหลักเกณฑ์ที่หนึ่ง เรื่องลักษณะของตู้เซฟ ตู้เซฟโลหะที่เราพบเห็นและวางขายโดยทั่วไปใช้ได้ครับ ตู้เซฟไม้หรือกำปั่นสามารถใช้ได้ ต้องดูแลให้มั่นคงแข็งแรง ไม้ไม่แตกร้าว ปิดเปิดไม่ติดขัด กุญแจล็อกได้สมบูรณ์ ตู้เซฟโลหะหรือกำปั่นต้องยึดติดกับพื้นที่ให้มั่นคง ไม่เคลื่อนย้าย ขนาดตู้เซฟที่เล็กไปจะขาดโอกาสในการสร้างรายได้ ขนาดตู้เซฟที่ใหญ่ไป เจ้าของตู้เซฟจะเจ็บป่วยจากการทำงานที่เคร่งเครียดตลอดเวลา ตู้เซฟที่เล็กไปหรือใหญ่เกินไปนั้น แก้ไขโดยใช้ตู้เซฟขนาดที่เหมาะกับการใช้งาน ส่วนตู้เซฟเก่าที่ได้รับมรดกตกทอดมา ซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้ว แนะนำให้ล้างพลังเก่าที่ตกค้าง โดยวิธีการทางฮวงจุ้ย เพื่อให้ตู้เซฟนี้มีพลังดึงดูดทรัพย์ได้ ใช้ธูปยี่สิบเจ็ดดอก ธูปยี่สิบเจ็ดดอกตามหลักฮวงจุ้ย มีพลังหยางอย่างสูงสุด จุดธูปยี่สิบเจ็ดดอกนี้ ใช้ควันธูปวนภายในตู้เซฟสามรอบตามเข็มนาฬิกา เรียกวิธีการนี้ว่าการล้างพลัง แล้วนำธูปยี่สิบเจ็ดดอกนี้ ไปปักไว้หน้าบ้านที่กระถางธูปหรือกระถางต้นไม้หน้าบ้าน ในหลักเกณฑ์ตำแหน่งตู้เซฟนั้น ให้วางตู้เซฟที่ผนังเดียวกับประตูห้อง ประตูตู้เซฟและประตูห้องเปิดไปในทางทิศทางเดียวกัน ทำให้เจ้าของตู้เซฟดูแลควบคุมทรัพย์สินได้เป็นอย่างดี เงินทองเข้าง่ายแต่ออกยาก จะเป็นมงคลมากขึ้น หากตำแหน่งที่วางตู้เซฟนั้น อยู่ในพื้นที่ทิศตะวันตกหรือพื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของห้องที่ใช้เก็บตู้เซฟ ตามผังลั่วสู่ เพราะสองทิศนี้เป็นทิศธาตุโลหะ ทำให้ตู้เซฟมีพลังดึงดูดเงินมากขึ้น นำเซฟที่ซื้อมาใหม่หรือตู้เซฟเก่าที่ดูแลเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งล้างพลังด้วยธูปยี่สิบเจ็ดดอกแล้วนั้น หาฤกษ์เวลาและวันที่เป็นมงคลกับเจ้าของเซฟ จัดตู้เซฟเข้าที่ยึดติดให้มั่นคง นำทรัพย์สินวางในตู้เซฟให้เป็นระเบียบ โดยเหลือพื้นที่ด้านหน้าในตู้เซฟไว้ เป็นพลังดึงดูดทรัพย์สินใหม่ๆเข้าสู่ตู้เซฟ แล้วจึงล็อกปิดตู้เซฟครับ ในสามวันแรกของตู้เซฟใหม่นั้น ให้นำเงินเข้าตู้เซฟทุกวัน โดยวันที่สองจำนวนเงินเข้าตู้เซฟมากกว่าวันแรก วันที่สามจำนวนเงินเข้าตู้เซฟมากกว่าวันที่สอง เมื่อพ้นสามวันแรกแล้ว จึงนำเงินจากตู้เซฟไปใช้จ่ายไปหมุนเวียน การหมุนเวียนเงินอย่างไรก็ตาม ต้องมีเงินคงอยู่ในตู้เซฟด้วยเสมอ ในส่วนเคล็ดลับฮวงจุ้ยที่แนะนำใช้กับตู้เซฟคือ ให้ดูแลตู้เซฟให้ใหม่เสมอ ไม่มีฝุ่นเกาะ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นมือจับ ปุ่มรหัส ช่องกุญแจ จะเป็นพลังที่เราดูแลรักษาทรัพย์สิน พร้อมมีเงินทองใหม่ๆมายังตู้เซฟใบนี้ เคล็ดลับที่สอง วางแก้วเจียระไนแท้สวยงามบนตู้เซฟ เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางการเงินมากยิ่งขึ้น เคล็ดลับที่สาม ใช้เหรียญจีนโบราณสามเหรียญ ผูกด้วยเชือกแดงยาวเก้านิ้ว ผูกไว้ที่มือจับของตู้เซฟ เป็นมงคลที่ว่าทุกครั้งที่จับและเปิดประตูตู้เซฟ จะกระตุ้นให้เงินไหลเข้ามาเก็บสะสมในตู้เซฟใบนี้ เคล็ดลับที่สี่ ใช้เคล็ดวัตถุที่เรียกว่าเหรียญล็อก โดยมีลักษณะเช่นนี้ครับ วางไว้ในเซฟชั้นบนสุด เพื่อให้เงินเข้าง่ายแต่ออกยาก ล็อกการรั่วไหลของเงิน หลักเกณฑ์และรายละเอียดที่กล่าวไว้ในคลิปนี้ จะทำให้ตู้เซฟของเราเป็นตู้แห่งทรัพย์สิน ตู้ความมั่งคั่ง มีพลังดึงดูดทรัพย์จากภายนอก เข้ามาภายในบ้านของเรา สำหรับคลิปฮวงจุ้ยนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามหรือ Subscribe ให้กับช่องฮวงจุ้ย by ณรงค์ เราจะทำคลิปฮวงจุ้ยที่ท่านสามารถนำไปใช้ได้ด้วยตัวเอง ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ